สวัสดีครับพี่น้องชาวคูโบต้ามาพบมาพ้อกันอีกนะครับสำหรับมื้อนี้ ก็มี สินค้านะครับ มาเมืองสต็อกนะครับสต็อกรถสินค้าของเรานะครับรุ่น เป็นรุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับคูโบต้า ที่ลูกค้า มัก ใช้กันนะครับก็คือรุ่น L4018 AP นะครับเป็นรถรุ่นขนาด เล็กๆนะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับตัวนี้ เครื่อง3สูบนะครับเป็น รถที่ว่าสำหรับที่ บ่เน้นรับจ้างปานใดนะครับ บ่ค่อยเน้นรับจ้างเนาะก็ใช้งาน เจ้าของแหน่รับจ้างไปนำแหน่จั่งซี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นรถขนาดที่ เล็กลงมาอีกรองจาก L50 นะครับ เบิ่งสต็อกของเรานะครับตัวนี้ มีหลายนะครับ มีหลายคัน ก็รอพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวเกษตรกรชาวคูโบต้านี่ละ ไอ้คันนี้เพิ่นก็เลือกไว้แล้วเนาะ นะครับเพิ่นจองไว้ นะครับรอพ่อแม่พี่น้องมาเลือกมาจับจองเป็นเจ้าของนะครับ สนอกสนใจก็เข้ามา สอบถามกันได้นะครับแล้วก็ มาเลือกกันได้นะครับ รถเฮายังมีหลาย นะครับ มีแต่รถใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ มาชมกัน ครับมาคันใดก็เลือกเอานะครับ มีหลายคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ 40 ตัวธรรมดานะครับ 40 FP ตัวธรรมดามันเป็นเมทัลลิกนะครับ เป็นสีส้มนะครับล้อกับสีส้ม ครับ นี่หลายคันมาก นะครับ จะ ผู้ใดที่สนใจเนาะครับเนาะ อยากจะเป็นเจ้าของรถคูโบต้าโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็รอพ่อแม่พี่น้องเขามาเลือกมาจับมาจองกันได้ นะครับ สำหรับเดือนนี้ครับ เดือนหน้านะครับ จักสิว่าข่าวดีจักสิว่าข่าวร้ายนะครับ ราคาอุปกรณ์ก็จะปรับขึ้นนะครับ ปรับราคาขึ้นอีกนะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ใด สนใจในเมืองคลิปแล้วนะครับก็โทรเข้ามานะครับติดต่อกันได้นะครับ รถเท่ากับมีให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวรถนะครับ มาเบิ่งอุปกรณ์ใบมีดนะครับ ใบมีดก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ 1816 164นะครับ164ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับใบมีดรุ่นนี้ ขึ้นเร็วลงเร็วกว่าเก่า ครับ เดี๋ยวจะพา มาดูอุปกรณ์ นะครับ <coughs> อุปกรณ์ของรถ 40 แรงนะครับ เอาง่ายๆเนาะก็คือรถ 40 แรงนี่แหละ 40 แรง มันจะมีอยู่2รุ่นนะครับ ผานบางคนก็จะ อยากใส่เป็นผานหา นะครับ225อีโป ครับสำหรับ ส่วนหลายกับแถว พิบูล นะครับเพิ่นใส่แต่ว่าแถวทางศรีสะเกษบ้านเฮาก็ เพิ่นก็จะใส่เป็น226นะครับ226อีโปก็คือผาน6นะครับ ใบผาน6 6ผาน ความยาวส่ำกันนะครับแต่ว่าความถี่ของ ผานนี่ก็คือผาน6มันจะถี่นะครับ ความยาวของ โค้งนะครับส่ำกันนะครับ ต่างกันที่ ใบผานแค่นั้นนะครับตัวหนึ่งผานหาตัวหนึ่งผาน6นะครับแล้วก็เป็น โรตารี่ นะครับโรตารี่ก็เป็นตัวใหม่นะครับ165ครับ165ตัวนี้ นะครับเป็นเหล็กหนาขึ้นนะครับเหล็กหนาขึ้น ของเฮามีแต่ของใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ เก็บไว้ในโรงเก็บนะครับ ในโกดัง บ่ตากฝนนะครับบ่ตากแดดนะครับ นี่ครับเบิ่งได้เลยมีแต่ตัวใหม่ๆ ครับ ยังรอลูกค้ามาจับมาจองกันนะครับ ครับสินค้าของเฮารับประกันคุณภาพนะครับบอกได้เลย ครับบ่ผิดหวังแน่นอนที่เขามาคูโบต้าราษีไศลของเฮานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะนะครับฝากพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube นะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เนาะให้นำแน่ นะครับบ่ซื้อบ่ว่ากับบ่ว่ากันนะครับก็เบิ่งแล้วก็ได้ ตัวใดที่เป็นข้อมูลสำหรับเฮาก็ เก็บไว้เนาะเพื่อคนอยากออก ต่อไปนะครับ นะครับฝากกดไลค์นำแน่นะครับเด้อขอบคุณครับ